จ้าสวัสดีค่ะ พ้อกันตอนเช้า กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะค่ะพี่น้อง กับแปลงปักดำข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์ค่ะ ลำต้นบ่สูงค่ะพี่น้อง การแตกกอดีดีค่ะ แปลงนี้ปักดำเกือบจะได้สองเดือนแล้วค่ะพี่น้อง เขียวงามดีค่ะ ก็อยากพาพี่น้องมาอัพเบิงอยู่เรื่อยๆเนาะค่ะ การเจริญเติบโตของเพิ่นค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ข้าวของเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยตูมตุ้มตุ้มเที่ยเดียวเพื่อเร่งงามค่ะ เฮาสิใส่เที่ยละหน่อยๆเอาค่ะพี่น้อง เพื่อว่าคันข้าวงามหลายเนาะค่ะ มันก็สิเป็นหนอนเป็นโรค ถ้าของเฮาที่แม่ค้าเฮ็ดมานะคะ แม่ค้าคอยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเปลืองค่ะ ใส่เทื่อละหน่อยๆแต่แหละกะที่แม่ค้าเฮ็ดมาเป็นนาเคมีกึ่งอินทรีย์ค่ะ แม่ค้าบ่ได้ใส่ยูเรียค่ะพี่น้องที่เห็นเขียวๆนี่บ่แม่นยูเรียเด้ค่ะ แม่นละกะแม่ค้าบ่ได้ใส่หลายต่อไร่เสร็จสรรพรวมเกี่ยวกะ อยู่แค่สามสิบถึงสี่สิบกิโลอะค่ะบ่เปลือง เพราะว่าปุ๋ยมันก็แพงเนาะค่ะพี่น้องแม่ค้าบ่ได้ใส่ยูเรียค่ะที่เห็นเขียวๆนี่ จะเป็นเคมีกึ่งอินทรีย์ค่ะ ชมการแตกกอของเพิ่นการแตกกอดี หลายค่ะ เข้าเดือนกว่าเกือบสองเดือนนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธเป็นอีกพันธุ์ที่น่าเฮ็ดค่ะพี่น้อง ลำต้นแข็งแรงข้าวบ่สูง ให้ผลผลิตหลายเฮ็ดน้อยๆก็ได้หลายแล้วก็แถมข้าวกินแซ่บหอมอ่อนนุ่มตลอดปี หรือว่าจะข้ามปีไปเลยก็ได้สำหรับนาแม่ค้านะคะ ข้าวจะบ่แข็งบ่บ่แข็งบ่กระด้างพอกินไปข้าวแข็งกระด้างบ่เลยพันธุ์นี่ค่ะ อิ่มโดนอิ่มนานค่ะ เป็นข้าวที่พัฒนาสายพันธุ์โดยอาจารย์ตุลางแก่นคำล่าค่ะ แม่ค้ามาหูจักข้าวพันธุ์นี้กะกะเห็นจากในเพจเนาะค่ะก็เลยเข้าไปเบิ่งว่ามันน่าเฮ็ดน่าเฮ็ดต้องขอบคุณอาจารย์หลายๆที่เพิ่นพัฒนาสายพันธุ์ข้าวนี้ให้มาสำหรับชาวนาจังเฮาเนาะค่ะ ได้ข้าวพันธุ์ดีๆมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสิพาอัพเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้กะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ